ตอนนี้เรากำลัง test เครื่องนะคะ ปั๊มลม3แรง ถัง260ลิตรไฟ220อันนี้เสียงจริงๆเลยเสียงเงียบมาก อันนี้เสียงเงียบมากนะคะถัง260ลิตรนะคะลูกค้าพ่นสีเนี่ยสบายเลยไฟ220ตัวนี้ทำลมที่8บาร์ แบรนด์อันต้านะคะ พี่พอนั้นมันเงียบเพราะมันอยู่บนพาเลทไม้เปล่าวะ มันไม่กระแทกป่ะ แต่เครื่องมันเงียบอยู่แล้ว อันนี้เรา test ลมนะหนูดู8บาร์ด้วยเมื่อกี้8บาร์ใช่ไหม กำลังให้น้อง test ตัดต่ออยู่เนาะ ตัวนี้นำเข้า 100% ไม่มีประกอบในไทย อันนี้ส่งลูกค้าต่างจังหวัดชัยภูมินะ